จะไปปลูกต้นไม้โซ่ เนี่ยดูแม่ดิ ตัวนี้ใส่สองวันแล้วเนี่ยปลื้มเลยเนี่ย คนซื้อเนี่ย
เสื้อลายดอกผมหมดแล้วอะใส่สามตัวเลยเมื่อวาน
ซักแล้วแห้งแล้วใส่อีกเลย
อืม
ลองท้องด้วยกล้วยตากก่อนส่วนคนขยันกับขยันคักเนี่ยโอ้ยเตรียม เตรียมจอบตั้งแต่เช้าแล้วเอา คนผู้หมวกแดงอ่ะนะ
ลูกเขยไหมย่างบุมบัมบุมบัมบุมบัม
เออเป็นไงลูกเขยเยอะนะพ่อนะ
ลูกเขยเยอะ
โอ้ยบอกคือบ่มีลูกสาวให้จักร้อยคน
กันขายดีปะนี่เนาะ
เออ
บ่มีไผโสดจักคนเลย
มีแต่คน มีแต่
นี่
ว่ะ
คนดีๆเลยเนาะ
นี่พ่อเนี่ยเกือบเท่าเกือบเท่าเท้าสามนนะเนี่ย
<laughs> ท้าวสามนเป็นยังไง
อ้าวเอาเท้าสามนก็เรื่องพระสังทองไง
อ๋อเจ็ดคน
ลูกขาวลูกสาวเจ็ดคนไง ก็เลือกลูกเขยอ่ะ
เออ เออ แล้วก็ให้ไปหาปลาแข่งกัน
เออนี่เกือบเท่าเท้าสามนเนี่ยนี่
อ่า
ตู้กาแฟไปเอาเลย
วุ่นวายเนาะ
อยู่ตู้กาแฟ
กล้วยตากร้านแม่ทองนาค
อันนี้ก็จะขายกล้วยตาก
กล้วยตากกับกล้วยตากร้านแม่ทองนาคเด้อพี่น้อง
คนอื่นเขา
แซ่บคัก
คนอื่นเขาก็หาเมนูอาหารนี่ก็จะกินกล้วยตาก
เออ
จะขายกล้วยตาก
กินกล้วยตากจน มักกล้วยตากเนาะ ร้านแม่ทองนาค นุ่มทั้งลูก ไส้ไม่แข็ง
เขารู้กันทั้งบาง
เอามามาให้ตั้งแต่วันลูกยังไม่มาแล้ว ต้นยังไงวะไหนต้น
มะยงชิดมันคล้ายๆมะม่วง แต่ว่ามันไม่ใหญ่เท่ามะม่วง
มะปราง มัน มันมะยงชิดมันต้นคล้ายๆละมุดอะพ่อ
มันก็ไม่ใหญ่มากใช่ไหมพี่
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็จะคล้ายๆต้นมะ มะม่วงหิมพานต์อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยทรงเข้าเท่าเท่าเนี้ย
คือพ่อเขาจะกะว่ามันจะไปชนกับสะเดาไหมด้วยนะ
อ๋อ แต่ว่าแตกอยู่นะใบร่วง โอ้ดินตรงนี้
อืมกินดินแกนคักติตา
แกนอยู่แต่ว่า
มันมันแห้งมันแห้ง
เหนื่อยไหมพ่อช่วยขุดมา
เดี๋ยวความดันขึ้นอ่ะให้ให้ลูกทำได้แล้ว
เพราะว่าความดันต้องขึ้นเดี๋ยวหมอบอกความดันตก
<laughs>
ไป
เออ เคลียร์ต้นกล้วย ต่อไปด้านหน้านี้จะไม่มีต้นกล้วย จะมีมะปรางมะยงชิด
อุ้ย มะเขือ ไปกินกับน้ำพริก
สายอยู่ก็ได้นี่มาทางไหนน้อนี่เนาะ
มะเขือขาวค่ะ ผสมกับคางกบนะคะ อืมกำลังอ่อนๆเลย นี่เพิ่งออกใหม่เลยนะเนี่ย <laughs> ลูกเป็นแฉกๆ
พอก่อน
ก็ฟิตแท้เนาะผู้เฒ่า
ลูกเขยมาขุดคนละหลุม เป็นลูกเขยเท้าสามน เดี๋ยวเราจะให้ลูกเขยเท้าสามนเนี่ยมาขุดคนละหลุม
ใครใครจะเก่งกว่ากันใครใครจะปลูกเป็นลูกก่อนใครจะสวยกว่า
ใช่ อ่า
ต้องทำให้เป็นด้วยนะ
ใช่ใช่
โอ้เรื่องใหญ่แล้วค่ะ เปิดเพลงลั่นสวนเลย ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูหัวหน้าทีมก่อนนะคะ โอ้โห น่า
เมื่อไป อีสานไปร่วมงานในบุญผ้าป่ามหากุศล ชื่นอก ชื่นใจทุกคนนั้นได้อิ่มบุญ ชื่นบานสุขสันต์ทุกคนเหมือนจะบอกผลในบุญที่ทำ
นี่จะลูกพ่อทั้งหมดเลยเนี่ยโอ้โหเนี่ยดูสิ
<laughs>
คนไม่น้อยเลยนะ
เท้าสามน
เป็นไงอะเท้าสาวแหวง อันนี้เราจะพาลูกเขยเท้าสาแหวงนะฮะ คือไม่ใช่เท้าสามนนะเท้าสาแหวงนะ มาปลูกต้นไม้ครับเราก็มีขบวนแห่ฮะ
อันนี้มาหมดทั้งสวนแล้วใช่ไหมคะ
ครับยังไม่หมดครับบางส่วนยังตื่นไม่ทันฮะ
โอ้คุณยาย
อ่า อุ้ยคุณยายเดินไกลมากนะเนี่ย
เดินไกล
ขบวนแห่นางรำแล้วนางรำมาทำไม
เอามีต้นอะไรบ้างเดี๋ยวไปถามพ่อตาเอาเองนะคะไม่รู้ต้นอะไรเป็นอะไร
อันนี้ต้นอะไรครับ มะยงชิดครับ
เออนี่นี่นี่คนเอามาต้นนั้นอะไร
มะยมชิดครับ
มะมะปรางอยู่ไหนมะปราง
อ๋อมา
มะปรางมะปรางอยู่นี่ครับ
พ่อปลูกลูกทำไมไม่ปลูกทางต่ำ
อนุล่ะ
เดี๋ยว
นี่นี่มะยม พันเดียวกันพันเดียวกัน
เดี๋ยว
อันนี้อันนี้นะ
เออคือไอ้แก๊งนี่มึงจะปลูกอะไรฮะเนี่ย คือมึงจะปลูกอะไร
ไม่ได้ปลูก
มันอะไรครับ
นู่นตัด เอามาเป็น นำแห่นำขบวนแห่
มันคืออะไร
อ๋อเอามาแห่
นำขบวน
นะ
นำขบวน
เอามาแห่
ครบครบ
ก็ไม่เอารากมันมาให้ปลูกด้วยดู
ประกอบขบวนครับ
ประกอบเอาตัวประกอบ
เป็น
ไหน
เออตัวประกอบ
ตัวประกอบ โอ้เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
โอ้ย
ต้นไหน
โน่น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 
ลุงก่อนเลยลุงก่อนเลย
อ่าลูกเขยไปลูกเขยไป
พ่อก็ขุดหลุมเลยแล้ว
อ่านี่สี่เขยสี่เขย
เอามาสามต้นพอต้นหนึ่งเอาไว้นู่นก่อน
วันนี้ลูกเขยทั้งนั้นเลยเอานำโดยเขยใหญ่ค่ะลุงเลี้ยวชอบชอบ
เอามาสามต้น มันมีอยู่สามหลุม
เออ
เอามาสามต้น
มีดมีดมีดอยู่ไหนมีดพี่เล็กมีด
เออ สามต้นเอาไปนู่น ลุงลาน นู่นเอาไปนู่นตอนนี้คนละต้นนะ ใครจะได้กินตอนนี้มาดูแลเองนะ
เฮ้ย ป๋า อย่าไปทำงั้นที่สับสับ
ก็รีใส่ไปแล้ว ฮะโดนแล้วโดน
พูดออก
โดน
แล้ว
ก่อน
หนึ่งโดนไปหนึ่งดอก
โดนแล้วอ่า
โอ้ยมันไม่ได้แล้วทำอย่างนั้นอ่ะเออมันแข็งนะดินน่ะ สั่งทำลานเอามา
พี่เล็กมา
เอา ได้เลิกยังเนี้ยพอไหม
ได้ได้
ได้ยัง
ได้ยังไม่ต้องคุยลุงไม่ต้องคุย
เอาเอามีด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 ครับมีด
ลุงหลบนะลุง
เอาจอบเนี่ยขุดโซ่ๆลงไปให้มันเป็นหลุมเอาจอบนั่นมา
อันนี้
เอาจอบไป
เออ อ้าว
นี่เขยทั้งนั้นเลยโอ้โห พ่อตาน่าจะมีลูกสักสิบคนนะ
โอ้โห
นี่ตะลาน
อ่า
ที่อื่นแม้มีคุดมาคุดรักไว้
โอ้ก็ขุดรากกล้วยนี่แหละมันจะสวย
<laughs> ก็จะเอากล้วยออก
เอากล้วยต้นนี้ออกหน่อยพี่พร
อะไรลักพิงหรือเปล่าเนี่ย พ่อตาตะลาน
อืมฮะ
บางทีตะลานขุดเลยถ้าให้เอาหลุมกล้วยเลย
เฮ้ย ไอ้นี้มันต้องลุ้มผมสิ
มันง่ายๆใช่ไหม
เออ หลุมกล้วยเนี่ยมัน
เออ ไอ้นี่ลุ้มแหลกผมหนังฮอบอยู่นี่
เออกล้วยกล้วยเลยหลุมเนี่ย
เออ
เออหลุมกล้วยกล้วย
ดินสวยไปเนี่ย
เล็กเอามานี่
เดี๋ยวรอจอบรอจอบเครื่องเรามันดังไกลดีนะ
เออเครื่องมา ดะมันไปลอย
เออ ไปยังไงตาจะไปยังไง
นี่นี่เอาคุณนี่
กว่าจะถึงอีก
<laughs>
อ่าไม่ให้ใส่เยอะอ่ะ
อ้าว
เอาเลย
จบ กระบวนการ
เอ
อันนี้มีต้นอะไรบ้างนะคะ
ฮะ
มีต้นอะไรบ้างที่เอามาใหม่
เอ่อมะปรางมะยงชิดแล้วก็ละมุด
ป๋าป๋ามีดมาหน่อยป๋า
อืม
เอาที่เราเน้นกินเลยครับเนี้ย เน้นกินเลยแล้วเรารู้ว่าปลูกแล้วได้กินแน่นอน
อ้าวทำไมเป็นไรอย่างนู้นล่ะ
อืม
เออ
ไอ้ตัวเองยังไม่มาปลูกเลยอ่ะดูดู
ปลูกเสร็จแล้ว เขาปลูกเสร็จแล้ว
ไหน
นู่นไง
งานเขาเสร็จแล้ว
งานเสร็จแล้วเออ
โอ้เหรอ
นี่ไง
เหลือกี่ต้นทีนี้
งานเขาเสร็จแล้ว
ของผมยังไม่ได้ปลูกเลย
โอ้เหลือตัวนี้ไปไปนี่
เออเขาว่าทางนี้ไง
เออตัวนี้
ทลินเดินมารออยู่นี่เลย
อ่า
ต่อไปเป็นการแสดงกายกรรม
อย่าตกนะอย่าตกนะ
<laughs>
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ กบเลยกบเลย
ไม่ตกนะคะไม่ตกนะคะเดี๋ยวนะคะไม่ตกนะคะ
มารัชนีมา เดี๋ยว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 
โอ้โอ้โอ้ โอ้เกือบเกือบหล่น
นั่นไอ้ไอ้ทุ่งที่มันดัดโค่นนะ
ตัดเชือกเนี่ย
ใช่
ระหว่างนี้เราก็เห็นดอกแครนะคะ
อ่าต้นนู้นต้นนู้นเฮียหลิว
ดอกแครแดง ระหว่างนี้เราก็เก็บผักไปนำ
ไปปลูกช่วยเขาแล้ว
อ่าต้นนี้ของเขยใหญ่กับเขยเล็กนะคะ ต้นที่สาม น่าจะมะยงชิดต้นเนี้ยต้นฟอร์มดีฟอร์มสวย โอ้นี่หลุมนี้เป็นต้นกล้วยเก่านะคะเป็นรากกล้วยที่นุ่มมากดินดีมาก
นู่นไปนู่นกระตะลินนู่น
อันนี้แผ่นะลุงอันเนี้ย
ครับ
แต่ตัดเอาเนาะ
ฮะ
ต้นเนี้ยมันจะแผ่ไหมบักทันเนี่ย
มัน ต้นสูงอยู่
สูงใช่ไหม
ไม่เอาตรงนั้นเลยเหรอ
อันนั้นละมุดนะคะ โอ้ยละมุดฟอร์มสวยมากต้นละมุดนี่มันทรงสวยมากเลยนะ
โอเค
อันนี้อะไรมะยง
เอ่อ
มะปราง
มะปรางหรืออะไร มะยงชิดต้นไม่ใหญ่หรอก เป็นไม้พุ่ม
แต่ที่ใหญ่คือมะปรางใช่ไหม และอันนี้ล่ะ
มะปรางจะสูง อันนี้ก็ละมุดก็เป็นไม้พุ่ม พวกพวกนี้เป็นไม้ทรงพุ่มครับ แต่ว่าก็พุ่มใหญ่พอสมควรนะนะ
แล้ว
เอ่อสามารถอยู่ใต้ร่มเขาได้
เหลืออีกหลุมนึงอ่ะจะปลูกตรงไหนอ่ะ
เป็นร่มใช่ไหม
ฮะ เหลือต้นหนึ่ง เหลืออีกต้นนึงอ่ะจะปลูกตรงไหน
หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหลือต้นนึงอ่ะ
นี่
ระหว่างที่เราปลูกนะเราก็เก็บด้วยทั้งปลูกใหม่ทั้งเก็บนะคะ
พ่อแหวง ของมักใหญ่ทองนาค เก็บไปฝากเพื่อนนี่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 ขาวอ้วนจั่วเลยเนี่ย
อย่าลืมเอา
โอ้
ดอกแครไปลวกนำ
อืม
แล้วก็มีมีมะเขือสี่ห้าลูกรสใหม่ อะไรอ่ะ
โอ้โอ้หนีทันอ่ะ โอ
ไอ้นี่
้ ยหนีทันอ่ะ
โอ้โห
เขาเทคตัวดีมากเลยนะ
ผมถือนี่อยู่มันไม่ถนัด
ไม่ใช่พี่เล็กพี่เล็กไปเอามือเมื่อกี้ต้องแบบนี้เลย
<laughs>
ดีจังเลยอ่ะ
เออ
วันนี้วันดีใช่ไหมพ่อ
คนมันมาพร้อมกันเยอะไง
เออดีนะ
ปลูกตรงไหนก็ดิดได้เลยอ่ะ
มันมันไม่เหนื่อยเนาะ
เออปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ยังไงเขาเขาถึงบอกว่าสามัคคีคือพังไง
โครงการ
พลัง
<laughs> สามัคคีคือพลัง
สามัคคีคือคาดนะเมื่อวาน
เออสามัคคีคือพัง
ก็เคยดีป่ะ
ก็เคยดีมากเลยอ่ะดีทุกคนเลย
แต่ที่ไม่ดีอย่างเดียวคือไม่ให้ตังค์ใช้เท่าไหร่นี่
อืม
ฮะ
ไม่เคยได้ให้
แต่ว่าไม่ให้ตังค์พ่อใช่เลยอ่ะลูกเขย
โอ้โหหอ
มีแต่มาขอ
อืม
เข้าเนื้ออีกละ ไม่น่าเดินมาเลย
ไม่น่าเดินไม่น่า
ไปขุดสางทางนาและกลาวานปลูกพืชพันธุ์ให้มันเต็มทงกวงทงกวงไอ้ทงกวงทงกวงในสางอังแต่ปลามีหมูหมากาไก่กะเลี้ยงหมูหมากาไก่กะ
รางวัลจะเยอะหน่อยนะครับ
ทำอะไรนะคะ
ว่ายน้ำชนะห้าร้อยบาทนะฮะ
แพ้ล่ะแพ้แพ้ไม่ให้เลย
รางวัล แพ้ไม่ได้นะครับตอนนี้แพ้ไม่ได้
ครับเด็กๆครับเชิญครับเชิญมาที่ร่มไม้นี้นะครับกลุ่มมาร์คโมนะครับมาตรงนี้
ต่อไปจะเป็นรายการแข่งขันว่ายน้ำเร็วนะคะ
ร่วม
ไปดูนะคะว่านักกีฬาของเราจะมีใครลงแข่งบ้างค่ะ
คนเป็นที่สามมานะครับ
เป็นสีเหลืองสีสิวผิวสีใดน้องบ่ได้ว่ารวมเพชรนายเพียงพอ
สีชนะรับไปห้าร้อยบาทครับ อันนี้
โอ
ของทานบ่คานไอ้บ่คานบ่คานความ
้
ลงทีละคู่
สุขนั้น
เดี๋ยวนะคะ
ครับ
อ๋อลงทีละคู่ใช่ไหม
ขอประท้วงค่ะกางเกงว่ายน้ำไม่ผ่านค่ะ
ให้จับฉลากลงทีละคู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่มีบิกินี่เหรอคะ
แล้วเอาผู้ชนะมาเจอกันใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเค
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุณสมรครับมาทางนี้ก่อนครับเดี๋ยว
เดี๋ยว อ่า
เดี๋ยวมายืนคู่กันสิครับ
สีแดงอยู่ไหน
อันนี้เขาประกบกันแล้วเลย
โอ้ยไอไอพรุ่งนี้ก็ขายได้ครับเป็นตัว
<laughs> น้ำหนักได้
นึกว่าแมว
ทำแมว
น้ำหนักได้แล้วครับโอ้พี่ลินมาพี่ลินมาโอ้โหพี่ตุ๊กยังไง
ไม่มันต้องต่อหน่อย อย่าให้อย่าให้แต่ผมต่อเลยเถอะ
พี่ตุ๊กถอดเสื้อด้วยสิครับพี่
อุ้ยทำไมตระกูลนี้เขาเพียวอ่ะ
ฮะ
พี่ต้องถอดเสื้อโอ้ตายแล้วโชว์
ว้าย
ถอดได้ไหมอ่ะเจ็บคอ้ไม่ใช่เหรอพี่ตุ๊กไหวหรือเปล่า
หน่อย โอ เดี๋ยวได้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  ไหวไหมพี่ครับ
พี่นุพี่ตุ๊ก
ไม่ดู
กลัวซะเมื่อไหร่อะกลัว
ดู
อ้าวไม่อ๋อ
ตรงคออย่างเดียวแหละ
พี่ตุ๊ก
ฮะ
ต้องเอาอย่าชนพุงกันครับไม่โอ้โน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 โอ
ต้อง ต้องให้เขาต่อเราหน่อยสิ
โอ
เพ้ราะ
ต้อง
้นักกีฬา
ดูหุ่นแล้วก็ต้องบอก
แต่ที่แต่ที่รู้ๆอ่ะ
สูสีครับ
เพราะเราเป็นคนสูงอายุแล้วนี่ยังเขาไม่สูงอายุเลย
นี่นี่เจ็บหลัง
อ่ะดูจากหุ่นแล้ว
นี่เจ็บคอ
เดี๋ยวนะครับดูจากหุ่นแล้วพี่ตุ๊กน่าจะหายกทรงมาใส่ได้
อย่าไปเริ่มต้นจุดเดียวกันไม่ได้
หายกทรงมาใส่ด้วยนะครับโอ้
<laughs>
กรรมการมีหูไหมเนี่ย
ยแต่ละคน
นี่
พูดอยู่เนี่ย
ยังไง
พุ่งพุ่งไปมีตออยู่ตรงกลางด้วย
อายุเขาน้อยเนี่ย นี่มีแต่อายุเยอะๆต้องต่อหน่อย
อ๋อ อ่าเดี๋ยว
อ๋อ
ให้
ต่อ
ต้องไป
อายุ
หน่อย
เอานี่เอาเนี้ยเอาทีละคนพี่ตุ๊กเป็น
ให้เด็กๆต่อหน่อย
ครับ
ไงเป็นไงไหวไหม
รู้สึกว่าคอมันเคล็ดอยู่ตอนนี้
มีอุปสรรคไหมเป็นอุปสรรคไหม
เอียงได้ไหม
ไม่น่าจะมีนะ
อ่าเพราะว่าเราใช้แขนไม่ได้ใช้คอ
โอ้ไม่แน่ต้องต้องอย่างนี้เลย
โอเค
อ่าพี่สมพรว่ายังไงนะครับ
เออ
มันอายุนี่นะมันลื่นกัน
มันลืม
เยอะมันมันลื่น
มันลื่นกัน
มันเลื่อมเลื่อม
อ๋อมัน
กันเยอะ
มันเลื่อมมันลืนมันลืนเออมันลืน
มันเหลือกอ๋อมันมันห่างกัน
อ่า
เอ
อ๋อ
อ
อ๋อ
เดี๋ยวอายุเยอะ
ต้องต่อหน่อยต้องต่อจุดหน่อย
ไม่คือเราอ่ะได้เปรียบถูกไหมเพราะเรามากกว่า
เราต่อให้เขาเลย
ตอนที่เขาพอน้ำหนักมากกว่า
โอ้เดี๋ยวยังไงครับ
เออ เรา
ไม่
จะจะประกบ
มากกว่าทุกอย่าง
ต้องให้เราลงไปก่อนถูกไหม เราค่อยๆตามไปหนึ่งสอง
ไอ้เขายืนอยู่นี่นู่นเราไปยืนรัดเขาอยู่นู้นนะ
อ
เออ
ล
ืม
ถ้าไงมันต้องแข่งขันแล้วครับ
งพร้อมกัน
กลับบ้านเลยเหรอโอ้ยัง
เออโอ
โอ้โหใจไม่
ไม่
้
ถึง
เป็นไร
เอา
ใจไม่ถึงใจ
ใจมดอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใจมดใจปลาซิว
แค่นี้ก็ไม่ต่อใช่ไหม
เพื่อความสนุกสนานครับ
ใจปลาซิวใจ
เอาพี่สำราญ
เดี๋ยวเอา
ใจไม่ต่อ
มั่นใจไหม
สลากมาเรียงครับน้องไปครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจมั่นใจไหมคะ
แต่ผมก็ชนะก็ไม่ค่อยภูมิใจนะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าทางนู้นเจ็บคอทางนี้พุงยืน
อาจจะสลากมาแล้วนะครับเดี๋ยวนะครับเอาเอา
นี่นี่นี่ภูมิใจเฉยเลยอะ
อ่าเอามาจับเลยดีกว่าใครจะประกบใคร
จะรอดไหมเนี่ยผมเนี่ย
อ่างั้น
เจ้าของบ่อประเมินนิดนึงว่าเอากี่รอบ
เอา เอารอบเดียวพอเพราะว่า
เพราะว่าเพราะมันจะเข้าหกสิบสองนะครับ
เออจะเข้าหกสิบสองอายุ
อ๋อ
เพราะว่าพิการทั้งนั้น
ลืนกัน อายุลืนกันเยอะเกินไป
เอาถ้างั้นพร้อมกันสี่
เหลี่ยมกันเยินนะ
เพราะฉะนั้น
คนเลย
มันเหลี่ยมกันเยอะ
แต่ถ้าไม่ไหวอย่าฝืนนะครับเดี๋ยวไปฝั่งโน้น
เอา lifeguard lifeguard
เดี๋ยวรอฟังสัญญาณ
เอาใคร กรรมการน้องๆครับเป็นกรรมการทางนู้นหน่อยครับ
อะโหลอยู่ไหนไอ้พนกหวีด
อันนี้นะคะเป็นเป็นเสื้อสำหรับ lifeguard นะคะ lifeguard ถือไว้ค่ะ
อ๋อ
กรณีใครเป็นลมก็โยนลงไปเลยนะคะ
ย้อนลงไปนะฮะเอาเรือไปรับดีกว่ามั้งใครเข้าเส้นชัยก็รับไปเลยห้าร้อยบาทนะครับ
หมายถึงเข้าที่หนึ่งค่ะ
เข้าที่หนึ่งห้าร้อยบาท
มีแค่รางวัลเดียว
รางวัลที่สองสามร้อยบาท
โอเค
นะฮะ
รางวัลที่สาม
รางวัลที่สามคนสี่คนละหนึ่งร้อยบาท
โอเค พร้อมไหมคะนักกีฬาพร้อมไหมคะ นักกีฬาพร้อมไหมคะติวเตอร์ติวเตอร์อมไว้ก่อนลูกอมอย่าเพิ่งเป่านะพร้อมไหมคะ สองติวเตอร์เป่า
หายไปคนหนึ่งเฮ้ย
โอ๊ยตั้งทำลาน
นำเร็วแล้วครับโอ้โหหลายช่วงตัวหลายช่วงตัวหลายช่วงตัวโอ้โห
โอ้ย
ทำเวลาได้ศูนย์จุดหนึ่งนาทีครับโอ้โหแต่ดูพี่สำรองครับดูพี่ตุ๊กด้วยนะครับ การครับ
ตะพอนไหวไหมตะพอนไหวไหม
เจ็บคอแล้วครับ
ไหวไหมไหวไหม
พี่เขาด้วยครับ โอ้โหครับดึงพี่ตุ๊กขึ้นมาหน่อยครับยังไงกันครับ
โอ้ยยังไงกันครับใครทรมานพี่ตุ๊กอย่างนี้นะครับคอก็ไม่ไกลดีให้กูว่ายน้ำอีกโอ้ยว่าอย่างนั้นนะครับโอ้ยพี่สมพรครับผมเห็นกระโดดแล้วไปอยู่กับที่เลยครับผมนึกว่าโยนโอ่งลงน้ำครับ
โอ้น้ำหนักมันเยอะ
ไม่ ไปไหนเลยครับ น้ำหนักเยอะว่างั้นโอ้โห ผมนึกว่าใครทิ้งโอ่งลงน้ำครับโอ้ยอยู่กับที่เลยครับคนนี้ครับฉลามฉลามหนุ่มของเราครับมาจากลุ่มแม่น้ำแควครับช่างสำราญครับสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับ
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
แล้วทำเวลาเท่าไหร่ครับทิ้งห่างไหมครับ
ทิ้งห่างครับ
โอ้โหต้องบอกว่า
ใช่ไหมว่าทิ้งห่าง
ห่างมากครับ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้ช่างสำราญสีน้ำเงินนะครับโอ้โหคนนี้ถือว่าของแท้ของแท้ต้องบอกว่า
โอ้ยโอ้ย
หัวใครครับ
พี่แม่งโว้ย
เอาโอ้โหโดน
พี่เมงพี่เมงโอ้พี่เมงมาเชียร์ด้วยโอ้โห
พี่เมงจะไหวหน่อยไหม
ยังไม่ไหว
พี่เมงบอกเป็นกองเชียร์ดีกว่าครับโอ้โหช่างสำราญนี่ของแท้เลยครับ ครับรางวัลมาแล้วนะครับ ใครจะประกบกับใครอีกไหมครับเชิญเลยครับสุภาพสตรีก็ได้นะครับใครที่ว่ายน้ำเป็นนะครับ
เริ่มเริ่มเลยนะลูก
ตะคริวโอ้ยนักกีฬาตะคริวกิน
กินแล้วช่วยพี่หน่อยเร็วช่วยพี่หน่อย
ตะคริวตะคริว
ไม่ไม่ไม่ปล่อยปล่อยธรรมดาปล่อยธรรมดา
ดีไม่
ตรงนี้ไม่เป็นไร
คุณหมอ คุณหมอ แล้วคุณหมอ
คุณหมอครับมาดูพ่อหน่อยครับ
แล้วคุณหมอแล้ว
เจ๊
ไม่เมื่อกี้พอพอ
พ่อออกกำลังกายเยอะๆอย่าเพิ่ง
เป็นที่ขาหรือเป็นที่ไหน
ขาครับ
อ๋อที่ขาที่ขา
ไม่เป็นตอนที่อยู่ในน้
ไม่ไม่ตอนเอี้ยวเมื่อกี้ว่าจะขึ้นไง
อ๋อเพิ่งเป็นเพิ่งเป็นเพิ่งเป็นตอนจะขึ้น
เออเออตะคริวเจ๊ไล่ไล่ไล่ไปเจ๊ไล่ไป
นั่งยองนั่งยอง
โอเคครับได้
ถ้าไม่หายวิ่งลงน้ำไปเลยนะครับ
โอ้ยเรามี
นั่งยอง
เรามีอสมอยู่ฮะอสมวิ
อสมวิ
เออ
ยกนั่นแหละระวังไข่ออกครับ
ไข่ใครครับไข่ใครครับ
ไข่ตะลิน
โอ้
หายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจลึกๆเออหายใจลึกๆ
ใจเย็นๆนะใจเย็นอย่าเพิ่งเกรงอย่าเพิ่งเกรง
อ๋อแค่จะเอี้ยวขึ้นมันก็เลยนะ
อย่าเพิ่งเกรงอย่าเพิ่งเกรง
อย่าไปพักอย่างนั้นเหยียดไปลูก
โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยไง
อย่าเพิ่งเกรงตัวเอาเท้าเหยียดขาเหยียดขาลงน้ำไปก่อนเหยียดเหยียดเหยียด
แล้วใครได้อันดับสองวะเนี่ย
อันดับสอง
นี่ครับ
คนนี้แหละจะขึ้น
อันดับสอง
อันดับสาม
อันดับสาม
สมพร
สมพร
ผมเห็นมันอยู่กับที่แล้วมันจะ
สมพรมาถึงนี่พี่ตุ๊ก
อ๋อพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กขึ้นข้างพี่ตุ๊กไม่ถึงฝั่งโอ้ยหน่อยโอ้ยเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูคนบาดเจ็บ
ไหวเปล่าไหวเปล่า
นะครับ
ไหวไหมไหวไหม
เหยียดขาไปครับ
เหยียดขาใส่น้ำไปก่อน
ยังไม่หายง่ายหรอกสักพักหนึ่ง
นวดก็อยู่
เหยียบขึ้นอีก
หมอนวดโอ้โหเรามีทุกอย่าง
หมอ
เอาเอาเอา หายแล้วครับ
ประคองขึ้นมาประคองขึ้นมา
รีบหายเลยนะครับ
โอ้ยมันตัวอะไรครับเรียกว่ามันกินโอ้ยตายไปเลยครับเฮ้ยอย่าไปทำลุงลูก
ไม่พี่ผ่านว่าเจ็บ ยอม
นวดเจ็บเหรอ
เจ็บโอ้ย
หนีเลยครับ
ยังยังไงครับป้ามือมือเป็นอะไรคะทำไมเขา
เขาบอกว่ามือเหล็ก เขาบอกจับใครแล้วมันไม่ไหวแล้วมันจะตาย รีบรีบมันคานหนีเลยเห็นปะ
วันนี้ขอเสียงปรบมือให้ทีมสีน้ำเงินด้วยครับโอ้โห
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินเว้ยน้ำเงิน
ขอบคุณนะครับ
อันดับสองกับน้ำเงินอีกนะเว้ยเฮ้ยอันดับสองกับน้ำเงินอีกนะเว้ยอันดับหนึ่งน้ำเงิน
สีแดงครับสีแดง
ยังไม่ได้รางวัล
น้ำเงิน
ครับเอาไปเลยน้ำเงินหนึ่งร้อยบาท
มีแบ่งด้วย
อันดับสามสีแดง
หนึ่งห้อยโอ้ย
ให้หน่อย
ไปตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นครับ
ให้แดงทำไมอ่ะ
รางวัลที่สี่
โอ้ยตบเสียงให้พี่มือครับโอ้โหถึงไม่ถึงก็ยัง
เอาติวเตอร์แล้วมารับเงินติวเตอร์มารับเงิน
โอ้ ยต้องบอกว่าสนุกสนานกันจริงๆครับไม่ทราบว่าจะมีสุภาพสตรีแข่งขันว่ายน้ำหรือเปล่านะครับ